ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับที่เราจะหาทีมเข้าไปชิงชนะเลิศในสัปดาห์หน้าเป็นการถ่ายทอดสดนะครับ
ครับ
ระหว่างศรีสะเกษกับนครนายกจะมีจังหวัดเดียวเข้าไปชิงชนะเลิศกับกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
เอาละ FM ร้องก่อนนะครับ นำอยู่10 คะแนนนะครับ คิดว่าจะชนะไหมครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
หวังว่านะครับ กรรมการพร้อมนะครับคะแนนของน้อง FM จากศรีสะเกษครับคือ ต้องการให้ได้มากที่สุดนะครับสูงสุดคือ 1,000 คะแนน เพื่อรักษาระยะห่างนะครับ โดยมาตรฐานน่าจะอยู่ที่900 มากๆ900 กว่าๆแก่ๆมี8ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
978 คะแนนนะครับคือคะแนนที่
เกรด A บวกอีกแล้วนะครับโอ้
น้อง FM ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนที่น้องแอมจะต้องทำให้ได้คือ
ต้องบวกไปอีก 10
988 นะ
A บวกบวก
อ่ะโอเคเรามาดูกันนะครับคะแนนของน้องแอมนะครับจากนครนายกพร้อมนะครับคือ
ต้องการ988นะครับ
988 ครับคือตัวเลขที่เธอต้องการ
ซึ่งสูงมากๆ
ถ้าถึงหรือใกล้กว่านั้นนะครับนครนายกจะเข้ารอบ
ถ้าได้นี่พลิกเลยนะฮะ
เธอต้องการคะแนน 988 คะแนนครับ
โอ้โอ้โอ้
และคะแนนของเธอคือ
โอ้ 7ครับ อ๋อ
957 คะแนนนะครับโอเค้
โอ
ไม่พอนะจ๊ะโอเคนะครับ
957 ไม่พอครับไม่พอ ก็เป็นนั้นว่าจังหวัดที่เข้าไปชิงชนะเลิศจังหวัดที่2นะครับจังหวัดสุดท้ายแล้วนะครับคือศรีสะเกษครับ
รับเงินรางวัลไป 30,000 บาท
เหรียญทองแดงก็คือนครนายก
นครนายกนะครับรับไป
นะฮะ
10,000 บาทครับ โอเคทำดีที่สุดแล้วล่ะทำเต็มที่แล้ว
ดีที่สุดแล้วนะฮะก็ขอขอบคุณกองเชียร์นะครับทั้งนครนายกทั้งศรีสะเกษแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับขอบคุณครับ
นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สัปดาห์หน้ารอบชิงนะครับจะเป็นการชิงกันระหว่าง
ครับ กาฬสินธุ์กับศรีสะเกษอีสานเจอกันเองถ่ายทอดสดครับ
นะฮะ มีการโหวตด้วย
ท่านผู้ชมจะสามารถร่วมเป็นได้นะครับโดยการโหวตนะครับสามารถโหวตได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันจันทร์
วันจันทร์
เริ่มโหวตได้เลยเราจะรับการโหวตถึง1สัปดาห์
ครับฮะ
พิมพ์1คะแนนเป็นของกาฬสินธุ์พิมพ์2คะแนนเป็นของ
ศรีสะเกษส่งมาที่
ศรีสะเกษ
4777666 นะฮะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ครับ วันจันทร์เริ่มส่งได้เลยนะครับพิมพ์1กาฬสินธุ์พิมพ์2ศรีสะเกษรอบชิงสัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดครับ
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง5ท่านของเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดนะฮะกิ๊กดูสงครามเพลงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงรอบชิงชนะเลิศกาฬสินธุ์ศรีสะเกษ
มันยุติธรรมกันดีหรือ
มันเหมือนถูกสะกดอ่ะ
เพราะเสียงดีเสียงใสเสียงหวานวิธีการร้องเนี่ยค่อนข้างทันสมัย
ครั้งหน้าจะเป็นชิงชนะเลิศครับขอคะแนนโหวตจากทั่วประเทศโดยเฉพาะชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
ล่องเรือมาหารัก สักคน
ขึ้นประโยคแรกเนี่ยขนลุกทั้งตัวเลย
มองไปข้างหน้าเลยหนูอนาคตหนูนี่มองไปข้างหน้าเลยลูก FM
ไกลๆได้เลยนะ
รอบชิงชนะเลิศนี้ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านทั่วประเทศนะครับซอยโหวตให้จังหวัดศรีสะเกษนำเด้อครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณกองเชียร์ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านแล้วก็ท่านคณะกรรมการทั้ง5ท่านนะครับแล้วก็ขออวยพรให้กับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับชนะเลิศนะครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้สำหรับทีมพวกเราก็ดีใจมากๆนะครับที่ทำความสำเร็จได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ
อาทิตย์หน้าถ่ายทอดสดโหวตสด